ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พามาอัปเดตต้นพันธุ์ฝรั่งกิมจูสายพันธุ์แท้จากไร่ประณิตานะครับ ครับเช้าวันศุกร์ที่ 3 นะครับ พฤศจิกายน 2566 นะครับ พร้อมปลูกนะครับท่านลูกค้าที่สนใจนะครับที่จะปลูกฝรั่งกิมจูเป็นรายได้เสริมนะครับ ก็ได้ขายเร็วนะครับได้ผลผลิตเร็ว6-7 เดือนก็ออกดอกแล้วนะครับ ปลูกง่ายการดูแลไม่ยุ่งยากนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ดกนะครับสายพันธุ์การค้านะครับ ราคาปลีกก็ต้นพร้อมปลูกถุงดำนะครับต้นละ50 บาทนะครับราคาส่ง100ต้นก็ต้นละ30นะครับ จะส่งทั่วประเทศนะครับ ช่วงนี้ก็กำลังสวยๆรากกำลังเดินนะครับลงดินยอดก็จะพุ่งเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่หนุนต้นพันธุ์จากไร่ประณิตานะครับ สงสัยอะไรก็ทักมา ได้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำในการปลูกจนได้ผลผลิตนะครับ ไร่ประณิตานี้ก็อยู่ที่บ้านนางเดินหมู่ที่2ตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ ถ้ามารับที่สวนก็ต่อรองราคาได้นะครับ ก็แถม110เช่นกันนะครับก็หมายความว่า100ต้นก็แถม10ต้นนะครับ ครับโอเคนะครับสวัสดีครับ